สวัสดีค่ะ สวัสดี บ่ายๆวันศุกร์ค่ะ
That's pretty over there.
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ
Wow, beautiful.
ก็วันนี้นะคะ ตอนนี้ประมาณราวบ่าย2โมงครึ่งนะคะ แหม่มกำลังออกเดินทางไปที่เพนซิลเวเนียนะคะ ไปที่เพนซิลเวเนียที่สตาร์เบิร์กจะไป Pocono Mountain ค่ะ แต่ว่าพักที่สตาร์เบิร์กที่โรงแรมที่สตาร์เบิร์กนะคะเพนซิลเวเนีย ตอนนี้พวกแหม่มออกเดินทางกันแล้วค่ะ ออกเดินทางจากบ้านที่โดเวอร์เดลาแวร์นะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกที่โดเวอร์ก็ฝนตกแต่เช้ามืดเลยค่ะ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังฝนตกอยู่นะคะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้าสมมุติว่าภาพไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้พวกแหม่มกำลังเดินทางไปค่ะ เดินทางพยายามที่จะออกเดินทางให้เร็วแหม่มเลิกร้านบ่ายสองเนาะแหม่มปิดร้านบ่ายสองค่ะ วันนี้ก็ออกจากบ้านราวๆบ่าย2โมงครึ่งค่ะ คือสามีกับลูกก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมแพ็คกระเป๋าขึ้นรถไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ ก็จุดประสงค์ที่การออกทริปไปเที่ยวครั้งนี้คือจะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าที่ Pocono Mountain ที่โพโคโนนะคะ เขาบอกว่าใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยมากนะคะ แล้วก็พากันเช็คแล้วเรียบร้อยกับเพื่อนกับครอบครัวของเพื่อนนะคะว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่สวยใบไม้สวยก็ไม่ถึงกับพีคมากค่ะ ไม่ถึงกับพีคมากแต่ว่าสวยเต็มที่เหมือนกันได้สวยก็เลยตัดสินใจพากันจองในช่วงของสุดสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนก็ไปถึงก่อนแล้วนะคะ เพื่อนแหม่มไปถึงก่อนแล้ว แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนเปลี่ยนโรงแรมนะคะ ที่แรกพักโรงแรมเดียวกันนะคะ เพื่อนบอกว่าเพื่อนเปลี่ยนไปโรงแรมใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้พวกแหม่มจองตั๋วนะจองเที่ยว
This is better than what we saw in the Shenandoah.
Yes,
ที่จะขึ้น รถไฟชมใบไม้เปลี่ยนสีรอบๆ
better at Shenandoah. Because Shenandoah I
แถวแถวบริเวณโพโคโนนะคะ แถว
yeah, this one is beautiful.
รอบๆภูเขารอบๆทางรถไฟเส้นนั้นเขาจะมีกิจกรรมให้สำหรับแบบ
Yeah.
ขึ้นรถไฟแล้วชมใบไม้เปลี่ยนสีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจองไว้นะคะ ทีนี้เพื่อนบอกว่าโรงแรมที่แหม่มพักค่ะ โรงแรมที่แหม่มพักเนี่ยมันห่างจากสถานีรถไฟราวๆ1ชั่วโมงนะคะ เพื่อนก็เลยเปลี่ยนไปพักใกล้ๆห่างจากโรงแรมราวๆ10นาที เอ้ยห่างจากสถานีรถไฟราวๆ10นาที แต่ว่าแหม่มกับครอบครัวไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่เปลี่ยนโรงแรมยังพักโรงแรมเดิมนะคะ เพราะว่าโรงแรมเดิมเนี่ยก็คือห่างจากสถานีรถไฟราวๆ1ชั่วโมง
Wow, beautiful everywhere.
แหม่มคิดว่า เพราะว่าคืนที่2ยังไงก็จะมา พักที่บริเวณที่โรงแรมเดิมอยู่
So I think this week is peak, right?
แล้ว
I think so. Yeah. You see,
นะคะ ก็เลยไม่เปลี่ยนก็เลย
I don't know. I'm the chauffeur. I can't really look around,
คือใน1ชั่วโมงค่ะ ในเวลา1ชั่วโมงนั้น เราก็จะ
because I'm responsible for driving
มีเวลาได้ชมบรรยากาศเนาะ ถ้า สมมุติว่า
and not crash.
ใบไม้มันเปลี่ยนสี สวยจริงๆ
can you do the good jobs, my chauffeur?
มัน ต้องสวยทุก ที่แน่ๆเลยอะไรเงี้ย คิดว่าเรามีเวลา1ชั่วโมงนะคะ ในการขับจากโรงแรมไป
Wow.
สถานีรถไฟนะคะ
I think it's peak.
แล้วก็ขึ้นรถไฟชมใบไม้เปลี่ยน
Oh,
Do you want me to look?
สีเนี่ยใช้เวลาราวๆชั่วโมงครึ่งนะคะ ตามกำหนดการคือชั่วโมงครึ่ง คือพวกแหม่มจะต้องไปถึงสถานีรถไฟก่อนเที่ยวก่อนรถไฟจะออกนี่ ราวๆ20นาทีก่อนนะก่อนไปต้องไปถึงก่อนอะไรเงี้ยค่ะราวๆ20นาทีก็คงไม่มีปัญหา
Hmm.
เพราะว่า
Kind of surprised that guy isn't that
รถไฟ เที่ยวรถไฟตั้ง 10 โมงเช้าก็คุยกันว่าไม่มีปัญหาได้มีเวลาขับรถดูบรรยากาศตั้งชั่วโมงหนึ่งเนาะขามาอีกชั่วโมงหนึ่งไปชั่วโมงหนึ่งกลับชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่เปลี่ยนโรงแรมไม่เปลี่ยนโรงแรมตัดสินใจอย่างนั้นนะคะไม่อยากเปลี่ยนบ่อยพูดง่ายๆ ก็คือตอนนี้ก็ชมบรรยากาศเรื่อยๆไปพร้อมๆกันนะคะต้องขออภัยนะคะถ้าสมมุติว่า ภาพมันไม่ชัดเจนเพราะว่าบรรยากาศมันครึ้มด้วยแล้วฝนตกลงหน้ากระจกรถก็จะมีจุดๆเนี่ยค่ะจุดๆของหยดน้ำฝนนะคะก็จะไม่ชัดตอนนี้ก็ใบไม้เริ่มที่จะเปลี่ยนเห็นแพรมๆแล้วค่ะที่นี่ที่โดเวอร์ที่เดลาแวร์ก็เปลี่ยนบ้างแล้วนะคะแต่เขาบอกว่าที่โพโคโนนี่จะเป็นจุดชมวิวสวย
Turn the windshield wiper on.
มากค่ะ เราก็เห็นใน YouTube ด้วยเอ้ยในเรียกอะไรในเว็บ Facebook ในภาพในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาโพสต์ลงอะ ค่ะ
Wiper on, please.
มันสวยจริงๆเราก็เลยอยากไปเห็นสักครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็พยายามที่จะออกจากบ้านเร็วนิดนึงเพราะว่าไม่อยากที่จะเจอรถติดนะคะในช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนที่ฟิลาเดลเฟียนะคะเพราะว่าเราต้องผ่านฟิลาเดลเฟียเนาะก็เลยออกจากบ้านเร็วนิดนึงค่ะกะว่าให้ถึงโรงแรมสักราวๆสัก4 โมง 5 โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าที่พักนะคะที่พักก็ไม่ไกลจากบ้านมากนักก็ไกลอยู่แต่ว่าไม่ไกลมากคือ3 ชั่วโมงนะคะ ดูจาก GPS แล้วเขาบอกว่าในราวๆ3 ชั่วโมงถ้าสมมุติว่า เราสามารถที่จะผ่านฟิลาเดลเฟียในช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนได้นะคะเราก็จะไปถึงตามกำหนดแต่ถ้าสมมติว่าเราไปเจอรถติดในช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนของที่ฟิลาเดลเฟียเนี่ยก็ จะยาวนานออกไปอีกนะคะเราก็รู้ๆอยู่ว่าฟิลาเดลเฟียเขาเป็นเมืองใหญ่นะคะถ้าช่วงของ rush hour เนี่ยคือช่วงของชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยรถก็จะเยอะมากๆนะคะตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเห็นใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะแหม่มก็จะเล่าเรื่องให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ
Pottstown. That's where Jimmy's family comes from.
ตอนนี้ ก็ใกล้ที่จะเข้า สู่ฟิลาเดลเฟียแล้วค่ะถ้าสมมติว่าเรา
But his grandparents,
หลุดไปก็สบายหน่อยนึงก็จะไปเจอรถติดอีกทีที่สตราเบิร์กนะคะสตราเบิร์กไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะที่โน่นนะคะ
most of them came from Pottstown. Living a righteous life.
ตอนนี้บรรยากาศก็เห็นจริงๆแล้วสีสันสวยงามมากนะคะอากาศข้างนอกไอ้สีใบไม้เปลี่ยนสีข้างนอกเนี่ยใบไม้สีของใบไม้สวยมากค่ะแต่ว่า
Because the Quakers allowed more, yes, more innovation, more anything else.
เนื่องจากของฟิลเตอร์กล้องด้วยแล้วก็อากาศข้างนอกด้วยมันไม่มีแสงอาทิตย์อะเนาะ
But they're pacifists.
มันก็จะเป็นมืดๆ
They don't believe in war.
หน่อยนึงนะคะ ก็เห็นไหมคะทางฝั่งซ้ายมือก็จะเห็นใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเยอะแล้วนะคะ
Quaker.
สวยๆค่ะสวยมากก็ ขับราวๆ3 ชั่วโมงก็ได้มีเวลาชื่นชมบรรยากาศเนาะไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เขาก็จะสร้างถนนรถก็จะมีติดบ้างบางส่วนเนี่ยค่ะดูข้างทางเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เปลี่ยนมากแล้วนะคะโดยเฉพาะใบเมเปิลนี่คือเปลี่ยนทั้งต้นนะคะก็จะเริ่ม
So Lehigh is right up here almost.
จากเหลืองๆไปส้มๆแล้วก็ไปเป็นแดงนะคะ สวย คือโดยส่วนตัวแล้วแหม่มชอบบรรยากาศนะคะ โดยส่วนตัวแหม่มชอบบรรยากาศ เอ้ยชอบธรรมชาติ ไม่ค่อยชอบห้างเท่าไหร่ก็ชอบภูเขาชอบทะเลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับกิจกรรมอย่างเงี้ยก็จะชวนกันไป นะคะ ส่วนมากทริปของครอบครัวก็
You cannot.
จะเป็นลักษณะของขับรถชมบรรยากาศค่ะ
She gets demonetized on the video.
ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องไป
It's okay.
ที่ไหนแบบ ว่า
Child abuse is okay.
เขาเรียกอะไร คือจอดนานๆก็ไม่ค่อยค่ะ คือไปแวบๆ แล้วก็ขับรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ตามสถานที่ต่างๆนะคะ
You don't have to sing out loud.
ตอนนี้เราก็หลุดนะคะ พวกแหม่มหลุดพ้นนะ หลุดออกมาจากฟิลาเดลเฟียแล้ว เย้ ไม่เจอสถานการณ์รถติดอันเลวร้ายนะคะ ก็จะหลุดแล้วก็ขับไปได้เรื่อยๆ ง่ายสบายๆนะคะ ฟิลาเดลเฟียก็เป็นหนึ่งในเพนซิลเวเนียนะคะ เมืองในเมืองของเพนซิลเวเนียเนาะ เพนซิลเวเนียก็จะเป็นรัฐที่ค่อนข้างที่ใหญ่ ใหญ่โต เหมือน กันนะคะ
Yeah, when we go to the channel
ใบไม้ ก็
I didn't say wow wow.
เปลี่ยนสีแล้ว เพนซิลเวเนียก็จะเย็นนะคะ ก็บรรยากาศก็เย็นๆนะคะ วันนี้ อากาศดีนะคะ
Well, either the leaves had fallen off
แต่หวัง ว่าพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ฝนไม่ตกก็คงจะดีมากๆ
or they weren't turned.
แต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วค่ะ พรุ่งนี้แดดออกฝนไม่ตกนะ หวังว่าพรุ่งนี้จะได้ภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ
Not you.
เห็นไหมคะฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ
In your mind.
ข้างนอกสีสวยมากนะคะ สวยมากๆ ถ้ามีแดดคงดีเนาะ วันนี้ได้ ชมบรรยากาศแบบ
You got genetic from who?
เต็มๆไปพร้อมๆกันนะคะ ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่ ค่ะ
From who? From your mom, right?
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะกำหนดการพรุ่งนี้ของพวกแหม่มนะคะ ก็คือหลังจากที่ นั่งรถไฟชมใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก็จะพากันไปอีกเมืองนึงค่ะ เมืองดรัมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แหม่มออกเสียงไม่แน่ใจนะคะ จะไปดูฟาร์มไปดูร้านของเบกกี้บอยที่เขาทำ YouTube เหมือนกัน แต่สามีคือสามีติดตามเขาไงคะ สามีติดตามแล้วเขา สามีชอบดูเขาทำฟาร์มเห็นไหมคะสีใบไม้เป็นสีแล้ว
Big ramp left. Keep left.
สวยๆ ก็ชอบแล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปกันจะไปดูว่าเขาในฟาร์มในร้านเขาเป็นยังไงบ้าง ก็จะไปช่วยอุดหนุนไปซื้อผัก พูดง่ายหาเรื่องเดินทางว่างั้นเถอะ
She's the one I told you about that does the extreme.
หาที่จะ ไปนะคะหาที่ จะไปเที่ยวนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็จะไปกัน เพราะฉะนั้นคือจากโรงแรมไปสถานีรถไฟก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ ก็มีเวลาชื่นชมบรรยากาศ 1 ชั่วโมงตอนขาไปสถานีรถไฟนะคะ หลังจากขึ้นนั่งรถไฟชั่วโมงครึ่ง ก็จะขับไปที่เบกกี้บอยของร้านของฟาร์มเนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาราวๆชั่วโมงเหมือนกัน ก็ได้มีบรรยากาศได้มี เวลาชื่นชมบรรยากาศสถานที่ที่ถนนเส้นทางที่แตกต่างกันออกไปอีก1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กลับจากที่ร้านนะคะ ที่ฟาร์มก็มาที่โรงแรมอีกเส้นทางหนึ่งก็อีก1ชั่วโมงนะคะ ก็มีเวลาได้ชื่นชมธรรมชาติ พรุ่งนี้แดดออกนะ บรรยากาศดีๆ แสงดีๆ ก็จะได้เห็นบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆ พร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้พวกแหม่มก็ เข้าใกล้เขาเรียกอะไร ใกล้ๆสตรอเบิร์กไม่ใช่สตรอเบิร์กค่ะ เมืองใกล้ๆกับเมืองที่โรงแรมอยู่อะค่ะ รถไม่ติดแล้วนะคะ รถไม่ค่อยติดนะคะ โชคดีมากวันนี้ไม่เจอสถานการณ์รถติด ถ้าเจอนี่ก็คงยาวนานเหมือนกัน เพราะว่าทั้งฝนตกด้วยอะไรด้วยนะคะ ไปลุ้นกันอีกทีที่ใกล้ๆแถวโรงแรมว่ารถจะติดหรือเปล่าเนาะ นะคะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ คราวก่อนนะคะ คราวก่อนแหม่มไปที่ ครั้งก่อนนะคะแหม่มไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่เชนนาดอร์เนาะ เชนนาดอร์นะคะ ก็ไปช่วงนั้นก็ผิดหวังพอสมควร เพราะว่าไปถึงเราเช็คไม่ดีนะคะ เราเข้าใจว่า เอ้ย มันน่าจะเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเช็คไม่ดี พอไปถึงมันจะเป็นแบบยังไม่เปลี่ยนดีค่ะ เปลี่ยนบ้าง แต่ว่ายังไม่พีคเต็มที่ ที่เชนนาดอร์เขาก็จะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า สกายไดรฟ์เนาะ ก็คือเรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> คือเราสามารถขับรถวนขึ้นไปบนภูเขาอะค่ะ ขับรถขึ้นไปบนภูเขาแล้วสามารถมองลงมาข้างนอกจากสูงสุดของจุดภูเขาแล้วมองลงมาดู บรรยากาศ
Oh my god, beautiful.
ข้างนอกอะค่ะ เอ้ย ดูบรรยากาศข้างล่างของใบไม้ของต้นไม้อะค่ะ จะสวยมาก
Wow.
แต่ตอนที่ไปมันยังเปลี่ยนสีไม่ดีนัก ก็
Stop it.
ผิดหวังนิดนึง
You.
นี่ วันนี้หวั งว่าปีนี้มา
Oh my god.
หวังว่าจะไม่ผิดหวัง ท่าทางจะไม่ผิดหวังค่ะ ดูสิคะ ตอนลงเนินสวยมาก บรรยากาศข้างนอกสวยมากจริงๆนะคะ ดูแสงสี แสงไม่มีเนาะ เสียดาย ดูสีค่ะ สีสวยมาก ลงเนินเขาแบบบนภูเขานี่ยิ่งสวย เขาบอกว่าหลังจากที่เจอฝนแล้วค่ะ ฝนไปแล้ววันนี้ นะคะพรุ่งนี้ยิ่งจะสวย
Wow, how beautiful here.
เพราะว่าอากาศ ขออภัยค่ะ อากาศมันเย็นลงเนาะ อากาศมันเย็นลงใบไม้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ สวย สวยมากค่ะ สวยมาก ตอนนี้เราก็เข้าใกล้บริเวณนะคะ เข้าใกล้
Wow.
เมืองที่โรงแรมเราอยู่แล้วนะคะ ดูค่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
Wow.
ขวามือก็สวย
Very beautiful.
ซ้ายมือก็สวยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ
Wow.
สวยมากค่ะ
You need to learn some new words.
โพโคโนนี่ก็เป็นมีชื่อ
Very pretty.
เสียงในส่วนของสวนใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยค่ะ
There you go.
เพนซิลเวเนีย เนาะ
How awesome is this?
เย็นอากาศเย็นๆมันขึ้นมาทางฝั่งเหนือเหนือหน่อยนะคะ
How awesome is this?
เขาบอกว่ายิ่งฝั่งเหนือขึ้นไปจากเพน ซิลเวเนียขึ้นไปอีกก็จะยิ่งสวย
Look at those colors.
Look at those color.
นะคะนี่ค่ะ ดูสิคะ สวยมากค่ะ คือแบบเป็นคนชอบอะค่ะ ก็เลย <laughs> สวยบรรยากาศดีมากค่ะ
Now mix them up.
<laughs> Okay, thank you.
เสียดายเนาะ กระจกรถมันไม่ ชัดนะคะ
Why you say Ah, we learn English. He taught me in English.
Teach.
Teach me English. Wow. How awesome.
นานๆที่ จะมีทริปครอบครัวทีหนึ่งค่ะ
Look at those colors.
ต้องหาเวลานะคะ
Oh, beautiful.
หาเวลามาชื่นชมเนาะ มาชาร์จแบต
She's still repeating beautiful.
นะคะ ให้ร่างกายให้การทำงาน
Can't overflow.
หาไอเดียใหม่ๆไปทำงานค่ะ เริ่มเห็นสภาพรถเริ่มเยอะแล้ว ดูบรรยากาศไปรอบๆนะคะ สวยเนาะ สวยมากดูฝั่งขวามือค่ะ
In 1 mile, keep left.
ชมไปพร้อมๆกัน แมมทำวิดีโอเผื่อ
Keep left.
เพื่อนๆคนไทยหรือเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มีโอกาสมาเห็นมาเที่ยวนะคะ แหม่มก็จะพยายามถ่ายเผื่อบรรยายให้ดูเนาะ ก็บางคนก็ได้มันพูดง่ายๆคือพาเที่ยวด้วยกันนะคะ ได้เห็นบรรยากาศด้วยกันเนาะ แหม่มก็ชอบดูนะคะเวลา
In 3¼ miles, turn right.
มีคนพา แบบถ่ายทำบรรยากาศไปดูบรรยากาศเที่ยวนั่นด้วยนี่เราก็ชอบดูเนาะ ถ้าเรามีโอกาสเราก็ทำให้คนอื่นได้ดูบ้าง ได้เห็นบางคนที่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มาดู อะไรเงี้ยเพื่อเป็นข้อมูลเพื่อได้
So you see what it's doing? It's giving you the time to your next turn.
ได้ชื่นชมนะคะพูดง่ายๆเนาะ ได้ชื่นชมไปพร้อมๆกัน
Aw.
อันนี้แหม่มก็ครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่มาที่โพโคโนครั้งแรกเลยนะคะ
Because apparently this is very complicated.
แหม่มก็เลยจะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะคะ ดูดิค่ะสวยสวยสวย ข้างนอกสวยมาก สีสันสวย จริงๆ ค่ะ
Look at it. Wow.
แสง
Look at those.
เนาะเสียดายเนาะ ยังไงได้ธรรมชาติเรา control ไม่ได้เนาะ แล้วฟิล เตอร์ก็ปรับไม่เป็น
Look at what?
นะคะ
Look at those color.
กล้องมันก็ปรับไม่เป็นก็ขออภัย
There you go. That last word
นะคะใช้กล้องมือถือเป็นการถ่ายทำนะคะ
helps.
ก็จะทำไม่เป็นนะคะ ก็
Look at those stunning colors.
ทำธรรมดานี่แหละต้องขออภัยถ้ามันไม่ชัดเจนนะ คะ
Look at those vibrant colors.
ก็พยายามที่จะ ถ่ายทำนะคะ ถ่ายวิดีโอให้ได้มากที่สุดให้ได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะ
Vibrant, very bright, exciting, uplifting. Look at those vibrant colors.
Where is it? Look at those.
Uplifting.
พยายามถ่ายสูงนี่คือให้ดู ต้นไม้นะคะ
At those stunning color.
ให้ดูต้นไม้
Stunning.
สวยสวยมากค่ะ
Stunning
สวยมากๆเลย
color.
ยิ่งลงเนินนะคะ ดูสิคะขับว้าว
Wow, wow. Oh God,
บรรยากาศสวยจริงๆค่ะ ข้างหน้า เดี๋ยวบอกสามีแซงข้างหน้าขึ้นไป แซง10ล้อคันนี้ขึ้น
You
ไป
act like we're not going to be here for 2 days.
นะคะ สวยค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศดีมาก
Wow.
We will be coming back,
เดี๋ยวตอนขากลับก็จะได้เห็น อีกนะคะ
Yeah.
and the sun will be out.
ขากลับแหม่มก็จะกลับเส้นทางนี้เดี๋ยวถ่ายอีกเส้นหนึ่งน่าจะสวย
It's nice, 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 nice.
เหมือนกันนะคะ ขากลับน่าจะเป็น
Unless a hurricane comes through with 150 mile an
นี่เข้าใกล้แล้วค่ะ เย่เห็นไหมคะ บรรยากาศมีแสงนิดหน่อย อันนี้ใกล้โรงแรมแล้วค่ะ ใกล้โรงแรมแล้ว ใกล้จะถึงโรงแรมเราแล้ว อีกประมาณสัก10กว่านาทีค่ะ 10กว่านาทีก็จะถึงแล้วนะคะ น่าจะเข้าใกล้เมืองแล้วรถเริ่มติดแล้วนะคะ
Dude.
ดูนะคะ สวยมาก สีสันสวยมาก
This is Silent. Wow.
Oh, it's have three people.
ที่เงียบเพราะว่าอยากให้ดูบรรยากาศเนาะ ชมไปพร้อมๆกันค่ะ บรรยากาศดีดี ข้างนอกอากาศดีมากค่ะ ดีมากๆเลย ดูสิคะ ดูต้นไม้ ดูใบไม้ต้นนี้ค่ะ สวยเนาะ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนอย่างนี้ค่ะ สวย นี่เราใกล้ถึงแล้วค่ะ
Who farted?
อีกไม่กี่นาทีเราก็จะถึงโรงแรมก็จะเข้าพักโรงแรม คือกิจกรรมวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ไปโรงแรมแล้วก็ออกไปทานข้าวนิดหน่อยนะคะ
Somebody farted. Wasn't me.
เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้เราก็เลยไม่รีบค่ะ วันนี้ไม่ได้รีบมากมายนะคะ ถึงรีบก็ไปไม่ได้เนาะ รถติด <laughs> ดูบรรยากาศไปรอบๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้มัน
Or
ก็จะ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ
you're just sitting back there smiling.
มันก็ค่ำแล้วเนาะ 4 โมง 4 โมงกว่าแล้ว มันก็ค่ำมืดแล้วนะคะ รถคันนี้ก็จะรีบไปไหนคือกันนะเนาะ เขาคงรีบแหละ
In 1/4 mile, turn right.
Wow.
Turn right.
Third deer.
Look at that.
ตัดมาที่โรงแรมเลยนะคะ ตอนนี้พวกแมมมาถึงโรงแรม
Do you?
แล้วนะคะ
Arriving at destination on right.
ถึงโรงแรมแล้วก็เช็คอิน แต่ว่าเช็คอินที่ง่ายๆนะคะ สบายๆ เราสามารถเช็คอินใน โทรศัพท์แล้วก็
We are on the third floor.
กุญแจอะไรต่างๆ ก็อยู่ในโทรศัพท์เป็น electronic
Already bathroom on the first
key นะคะ เราสามารถใช้โทรศัพท์ปลดล็อกประตูได้เลยนะคะ
I would imagine.
ไม่ต้องเช็คอินที่เคาน์เตอร์
Hampton Inn
แล้วก็สามารถเข้าไปได้เลย เพราะเราเช็คอินใน
check in but break.
โทรศัพท์แล้วเรียบร้อย
Yes, I'm already checked in.
วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเก็บของเข้าพักโรงแรมเนาะ ออกไปทานข้าวแล้วเตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้ไว้วันนี้สวัสดีค่ะ